ไม่ใช่แค่หนึ่งไม่ใช่แค่สองแต่เรามาถึง 4 คันเลยค่ะ กับเราเจ้าตัวรุ่น MS-RT นะคะ ที่ส่งมอบเป็น 4 คันแรกของประเทศไทยนั่นเอง ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ Ford RMA ของเรานะคะ เป็นผู้ผลิตหรือประกอบเจ้าตัว MS-RT นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะให้ราคาอยู่ที่ 1,749,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นสีดำค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 250 แรงม้านะคะ ให้แรงบิดมาถึง 600 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะหล่อขนาดไหนคะกับเจ้าตัวกระบะรถซิ่งทางเรียบของเรานั่นเองนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เพิ่มเป็นตัวรังผึ้งนะคะ ให้แบบลู่ลมได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะตัวนี้นะคะล้อแม็กเขาให้มาถึงขอบ 21 กันเลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะจับเจ้าขุมพลังของเรานะคะ ให้เครื่องยนต์มาจัดเต็มแรงม้าจัดหนักมากค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถเจ้าตัว MS-RT ตัวนี้นะคะ มีเพียง 200 คันเท่านั้นนะคะ ก็สามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะ โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะหล่อจะเด่นขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวรถกันเลยค่ะ
To deliver for our special customer together here at the Ford RMA Phra 5. And further off, I would like to tell you for the some of story of our Ranger MS-RT. And our Ranger MS-RT was first launched in the Europe in the February 2024, and we got for the cooperation between Europe Ford and MS-RT. For the MS-RT, that is the team of our Ford partner who behind the Ford Motorsport for a long time. And now we develop for the Ford Ranger into the high performance pickup for the smooth driving. And our design, we emphasizing for the sportiness for more than the normal model to reflect the motorsport. And ladies and gentlemen, for our Ranger MS-RT concept was first launched in Thailand in the Bangkok International Motor Show 2024, and we got for the very good feedback here from the all of the customer and for all of the place too. And more than that, is what the opportunity to bring To MS-RT kit to the Thailand, and we got the cooperation between Ford RMA and GAT or Global Armor Thailand to modify our Ford Ranger 3.0 liter V6 diesel with the QVM program และแน่นอนนะคะที่ดิฉันได้กล่าวไปทั้งหมดนี้นะคะเป็นเรื่องราวค่ะของทาง Ford Ranger MS-RT นั่นเองค่ะ ซึ่งขออนุญาตแปลไทยนิดหนึ่งนะคะสำหรับ Ford Ranger MS-RT ค่ะ เรามีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะที่ยุโรปนะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ เป็นความร่วมมือค่ะระหว่าง Ford ยุโรปนะคะแล้วก็ MS-RT ค่ะ ซึ่งเป็นทีม partner ที่อยู่เบื้องหลังการแข่งขัน Motorsport ของ Ford มาอย่างยาวนานค่ะ โดยเรานะคะได้มีการพัฒนาค่ะ Ford Ranger ให้เป็นรถกระบะค่ะ ที่มีสมรรถนะที่สูง แล้วก็เหมาะสำหรับการขับขี่ทางเรียบค่ะ และมีการดีไซน์นะคะให้มีความสปอร์ตมากกว่ารุ่นปกติค่ะ เพื่อสะท้อนให้เห็นในเรื่องของการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับ Ranger MS-RT นี้นะคะคอนเซ็ปต์แรกที่เราได้นำมาเปิดตัวที่เมืองไทยค่ะ อยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show 2024 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้า หรือว่าจะเป็นทางด้านของสื่อมวลชนนะคะสำนักต่างๆด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะ ที่เราได้นำชุดแต่ง MS-RT นะคะเข้ามาในประเทศไทยค่ะ โดยเรามีการทำงานค่ะร่วมกันระหว่าง Ford RMA ร่วมกันกับบริษัท GAT Global Armor Thailand ค่ะ เพื่อมีการดัดแปลงรถยนต์ Ranger 3.0 ลิตร V6 Diesel ค่ะ ผ่านโปรแกรม QVM ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเรามีเพียงแค่ 200 คันนะคะ ทั่วประเทศไทยณตอนนี้ค่ะ เอาละค่ะค่ะผู้เกียรติทุกท่านคะและในช่วงนี้นะคะก็ถึงเวลาค่ะที่เราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญ คุณพิพัฒน์พลอุณนาภิรักษ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการ Ford RMA ค่ะ บริเวณด้านนี้ได้เลยนะคะรวมไปถึงค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ ทางด้านของ May I invite Mr. Darren M. Ross, Managing Director, Global Modification and Modification Manufacturing และขอเรียนเชิญค่ะ คุณปฏิวัติเซ็งไพเราะค่ะ Automotive Digital and Strategy Manager พร้อมทั้งทีมคณะผู้บริหารนะคะ ได้ให้เกียรติค่ะ ขึ้นกล่าวเปิดงานพร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีขอเรียนเชิญค่ะ So now may I invite once again for our executive team from our Ford RMA to deliver us for our welcome speech here together.
สวัสดีครับ ผมชื่อพิพัฒน์พลบุญญาภิรักษ์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของ
มีร่มไหม
Ford RMA
ร่ม
วันนี้เป็นอีกหนึ่งความยินดีและเป็นความภูมิใจของ Ford RMA มาก ๆ นะครับ ในการร่วมส่งมอบรถยนต์ Ford